สวัสดีครับวันนี้เราได้อุปกรณ์มาใหม่อีกแล้วเป็นเครื่องมือช่างอยู่ตัวหนึ่งเครื่องมือช่างก็ มันก็คือไอ้ตัวที่เป่าลมร้อนอะเป่าลมร้อนที่ใช้กับพวกงานอิเล็กทรอนิกส์อะ พอดีผมมีการ์ดจออยู่ตัวหนึ่งแล้วมันพังอะ หยิบมาให้ดูก่อน คือผมมีการ์ดจออยู่ก็ไม่ได้มีตัวเดียวเรามีหลายตัวแล้วเนี่ย พวกนี้ก็ไปขุดบิตคอยน์กันอย่างหนักเลยครับแล้วมันก็พังครับ เช่นตัวนี้ก็ช็อตครับ อยู่ๆมันก็ช็อตของมัน แล้วมันก็เปิดไม่ติด ส่วนตัวเนี้ยภาพเป็นเส้นครับก็น่าจะพอมีลุ้นอยู่ นี่ตัวนี้การ์ดจอ 1060 ตัว6กิกด้วย จะทิ้งก็เสียดายก็เลยเดี๋ยวว่าจะลองซ่อมดูครับ นี่ตัวเนี้ย ตัวเมื่อก่อนซื้อมาตัวต้องเป็นหมื่นแล้วผมก็มาขุดบิตคอยน์ก็น่าจะขุดพอได้คุ้มอยู่นะขุดได้เป็นหมื่นอยู่นะโอเคทีนี้ ผมก็เลยซื้อไอ้ตัวนี้มานี่เดี๋ยวเรามาดูกัน มันเป็นตัวที่ ตัวเป่าลมร้อนอ่ะผมซื้อราคาถูกก็พอนะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้งานจริงจังอ่ะ อยากจะประหยัดราคาอยู่ประมาณ700นะแล้วผมใช้โค้ดส่วนลดแล้วมันเหลืออยู่ประมาณ600กว่าบาท นี่สั่งใน Shopee มาเลยของเพิ่งมาถึงเลยสั่งวันเดียวถึง ไวมากครับเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง นี่ ตัวไม่ได้ใหญ่มากนะสำหรับใครจะซื้อหัวแรงผมแนะนำว่าซื้อแบบนี้ก็ได้นะ เพราะว่ามันไม่แพงเลยนะแต่ผมไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะอันนี้ จะเอามาให้พวกคุณดูกัน ว่ามันเป็นยังไง อันนี้ ก็โดย ตัวอุปกรณ์มันก็มีให้อะไรบ้างมาดูกัน นี่ ตัว กล่อง control เบามากเลย เบานะไม่รู้มีอะไรบ้างนี่ เบาครับตัวนี้ จะมี control ปรับได้มีสวิตช์ที่เบียดเบียดกันอยู่ผมชอบที่ตัวมันเล็กดิ ตัวมันเล็กแล้วก็มีอะไรอีก อันนี้อะไรวะน่าจะ ที่วางหัวแรงครับ นี่ ที่วางหัวแรง เป็นวัสดุธรรมดานะเนี่ยเป็นพลาสติกที่น่าจะเป็น material ที่ทนความร้อนอะ พลาสติกที่ทนความร้อน และใต้ล่างนี้จะเป็นโลหะอยู่ แต่นี่เป็นพลาสติกขึ้นรูปมันถึงทำราคาได้ถูกไงครับ นี่ แล้วก็นี่ แถมหัวให้ด้วย เดี๋ยวดูมีอะไรอีกอันนี้จะเป็น ไอ้ฟองน้ำนะที่ต้องเติมน้ำก่อนนะเติมน้ำแล้วเดี๋ยวมันจะพองขึ้นมา ก็เอาไว้ขัดปลายหัวแรงอ่ะ มีอะไรอีกเนาะนี่ส่วนนี้หัวแรงครับ หัวแรงก็เกรดธรรมดานะไม่รู้ว่าจะเอาปลายอย่างดีของพวกฮักโก้ใส่ได้หรือเปล่านะ ผมชอบใช้ของฮักโก้มันทนดี เนี่ยหน้าตาคล้ายๆกันเลย นี่ปลายหัวแรงคล้ายๆของพวกฮักโก้เลยนะ อาจจะใช้กันได้นะปลายมัน แต่ความร้อนก็ไม่รู้ว่าร้อนเท่าไหร่นะสเปคมัน เดี๋ยวผมเช็คให้ก่อนสเปคมันเท่าไหร่เพราะว่าคู่มือมันไม่มีคู่มือมาให้เลยสเปคมันอยู่ที่ตรงนี้ดินี่สเปคก็อยู่ที่ มันบอกว่า700 วัตต์นะและอะไรอีก600 วัตต์ก็ไม่รู้หัวแรงมั้งหัวแรง600 วัตต์ส่วนฮีเตอร์บอก700 วัตต์ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ แต่เดี๋ยวค่อยลอง ก็อันนี้ไขให้แน่นหน่อย วัสดุของตัวนี้ก็ธรรมดานะ ไม่ได้ดูเลิศหรูอะไรเท่าไหร่ ก็ราคามันแค่อยู่แค่700เนาะ นี่ วัสดุมันฝั่งนี้ก็จะเป็นหัวแบบนี้ครับ ก็ใช้งานก็จะวางอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ก็คงจะ เสียบตรงนี้เดี๋ยวก็เสียบ แล้วก็มีปลั๊กให้ ปลั๊กแบบคอมพิวเตอร์ แต่ว่ามีแค่ ก็มีกาวด้วยแหละมีกาวให้ด้วย เป็นเหมือนปลั๊กของเกาหลีอะ และส่วนอันนี้น่าจะเป็นหัวความร้อนครับ ผ่าดูเลย ตัวนี้ <laughs> เพราะว่า700ถือว่าคุ้มนะ นี่ ผมเห็นคนมันสั่งกันเยอะไงผมก็เลยสั่งตาม ตัวนี้แต่วัสดุก็ธรรมดานะ น่าจะเป็นเน้นราคาประหยัดอะ มีหัว แบบเดียวกัน หัวใส่สลับกันได้ไหมเนาะเดี๋ยวดูกัน น่าจะใส่สลับกันไม่ได้หรอกครับขาไม่เท่ากัน ออกแบบมา ขาไม่เท่ากันครับจะใส่สลับกันไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเราลองประกอบกันก่อนเนาะ อันนี้จะต้องประกอบตัวนี้ด้วย มันไม่ได้ประกอบมาให้นะ เดี๋ยวเราจะต้อง ประกอบไอ้ตัวนี้ด้วยครับ ประกอบไงวะเนี่ย มันจะต้องยึดน็อตนะเดี๋ยวลองไขน็อตตัวนี้ออกแล้วก็ ไอ้นี่มันจะเป็นฝั่งที่เอาไว้วางอ่ะเนี่ย นี่เอาไว้วางเดี๋ยวดูก่อน ว่า มันยึดยังไงเดี๋ยวขอประกอบกันก่อนแป๊บหนึ่ง ก็ตรงนี้มันเป็นสกรูครับก็ไขมันออกมา ไขมันออกมา สองตัวแล้วก็เอาขา มาใส่ เอาไปวางไว้ไหนแล้วขามันเมื่อกี้ นี่ ขา ก็น่าจะใส่ประมาณนี้แหละ เพราะว่าใส่ประมาณนี้ก็คงไม่ได้ ต้องใส่อย่างนี้ครับ ใส่ขาให้มันเกิน เราต้องมาประกอบเองนะ เพราะว่ามันทำเป็น packing ให้มันเล็กๆไง มันจะได้ขนส่งง่ายๆ หลายอย่างก็เลยต้องมาประกอบเอง ไขให้มันแน่นๆหน่อย ไขแค่ตึงมือพอครับ ผมว่าพลาสติกมันบาง โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ เป็นหัวที่ ถอดออกมา ซูมให้ดู ก็เสียบให้มันถูกรูไหมครับ เสียบถูกรูแล้วก็ไข ผมไม่ชัวร์ว่าสายไฟพวกนี้มันจะทนหรือเปล่า โอ้ผมเคยเห็นไอ้พวกยี่ห้อดีๆ พอมันใช้นานๆ ตรงขั้วเนี้ยมันชอบหักครับ ก็ใช้ระวังระวังหน่อยนะ ขนาดยี่ห้อแพงๆมันยังหักเลย เนี่ยมันชอบหักแถวๆเนี้ย เนี่ยเวลามันโยกไปโยกมาเนี่ยโยกไปโยกมาตรงนี้จะขาดก่อนชาวบ้านเขาเลย ก็ระวังระวังหน่อยแล้วกัน ส่วนอันนี้ ก็ประกอบเข้าไป นี่ สวิตช์มันอยู่ใกล้กันเลยนะ ทำให้ตัวเล็กไง แล้วก็เป็นปุ่มโอเค อย่างนี้ เสร็จแล้วอันนี้ ก็จะวาง ไง วางอย่างนี้ นี่ อันนี้ก็วางงี้ หรือว่าวางอย่างนี้ มันวางได้สองฝั่งเลย วางอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าคงไม่มีใครวางอย่างนี้มั้ง น่าจะวางกันอย่างนี้มากกว่า นี่ให้มันเป่าไปทางนู้น แล้วก็หัวแรงก็จะเป็นประมาณนี้ มันก็ดูดีอยู่นะ แถมหัวมาให้อีก3หัวด้วย แถมหัวเอาไว้เป่าอีก3หัว ก็ตามขนาดมาแล้วครับ มีสกรูให้ นี่ มีหัวให้3ขนาดนะ เนี่ย อีกขนาดเล็กกลางใหญ่ ไม่มีหัวเหลี่ยมให้นะ ไอหัวเหลี่ยมที่เป่า IC ที่มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมไม่มีมาให้นะ เป็นไม่ได้ใหญ่มากอะ่ะ เนี่ย เป็นหัวประมาณนี้ครับ3หัวเนาะ โอเค เก็บไว้ก่อน ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองกัน ลองเสียบปลั๊กดูว่ามันเป็นยังไง โอเคครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเสียบปลั๊กทดสอบกันครับ ข้างหลังมันจะมีสวิตช์อีกตัวหนึ่งนะ นี่ ปิดเปิดสวิตช์ตรงนี้ นี่คือเปิดนะ ไฟมันก็ติด พอเปิดแล้วนะ พวกเนี้ย มันก็แค่มีจอบอก แต่ว่า มันยังไม่ทำงานนะ ถ้าทำงานเราจะต้องมาเปิดตรงนี้อีกรอบหนึ่ง เนี่ย เราจะต้องมาเปิดตรงนี้อีกรอบหนึ่งครับ แต่ว่าถ้าเราเปิดข้างหลังปุ๊บอะ ตรงเนี้ย มันจะทำงานเลย ผมก็ยังไม่เป็นนะ อันนี้ แค่ลองให้ดู ในนี้มันมีพัดลมครับ พัดลมมันอยู่ในนี้นะ นี่พัดลมอยู่ตรงนี้ อันนี้ผมยังไม่เปิดไง มันก็เลยไม่ร้อน ถ้าเป็นลมเบาๆออกมานะ นี่หยุดไปแล้ว ไม่ร้อนนะ เพราะว่ายังไม่ได้เปิด นี่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหัวแรง เดี๋ยวผมเติมน้ำในนี้ก่อนนะ เวลาใช้งานแล้วก็เติมน้ำหน่อย นี่โอ้ไม่หน่อยแล้วเยอะ <laughs> นะแล้วมันก็จะพองขึ้นมา เพราะว่าเราจะได้เอาไปอย่างเงี้ย ฟู่ฟู่ฟู่มัน นี่ เดี๋ยวเนี่ย ตอนเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะขยายตัว ตอนนี้มันแบนอยู่ เดี๋ยวมันโดนน้ำมันก็จะขยายตัวครับ นี่ ไอ้ตรงกลางนี่ เอาออกไหม ปกติต้องเอาออกไหมวะ เนี่ย ออกไหม ปกติต้องเอาออกไหมอ๋อ ต้องเอาออกครับ นี่ เพราะว่ามันจะได้เข้ารูมัน แล้วเราเดี๋ยวค่อยเคลียร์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  มั้ง เพราะมันมีรูอยู่ นี่ น่าจะเคลียร์เคลียร์เคลียร์อย่างนี้ โอเค เก็บไว้ก่อน อันนี้หย่อนไว้ข้างหลังก่อน นี่ มันก็ดีอยู่นะ มีฐานวางให้เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวผมลองเปิดดู นี่ แต่อุณหภูมิ อันนี้พอเปิดฝั่งนี้มันก็จะขึ้น solder ส่วนฝั่งนี้ ปุ๊บ ถ้าเปิดพร้อมกัน มันก็จะขึ้น rework ไม่รู้ว่ามันทำงานได้พร้อมกันหรือเปล่าวะเนี่ย เพราะว่า solder ไม่เห็นขึ้นเลย ปิดอันนี้ก่อนนะ ให้มันอยู่ฝั่งนี้ก่อนนะ ฝั่งนี้ก่อน อุณหภูมิ อันนี้มันเป็นความเร็วพัดลมมั้ง หรือว่า temp วะ <laughs> งงเหมือนกัน อ่านก่อน ลมครับ อันนี้ไว้ปรับลมไม่ได้เกี่ยว ก็คือ อันนี้น่าจะเป็นเซตอุณหภูมิครับ คือเราอยากได้อุณหภูมิเท่าไหร่ล่ะ ปกติมันเท่าไหร่ล่ะหัวแรงอ่ะ 350 หรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่ครับ สมมติอยากได้สัก 300 ก็กดไป 300 ผมก็ไม่รู้นะ มันจะแม่นหรือเปล่าอันนี้ เพราะว่าผมไม่มีเครื่องวัด นี่ แล้วก็กดเซตปุ๊บ ตอนนี้มันร้อนอยู่ นี่ เอาร้อนให้สุดๆเลยดีกว่า อัดให้มันสุดๆไปเลย ว่ามันได้สูงสุดที่เท่าไหร่ นี่อัดเข้าไปเลยครับ 500 ครับ ผมปรับไว้ที่ 500 อะ เซตมัน นี่ ปรับไว้ที่ 500 แล้วดู ตอนนี้มัน 200 กว่าอยู่ นี่ ร้อนไหม โอ้ โอ้ร้อนดีนะเฮ้ยเนี่ยละลายไวมากแต่นี่มันเป็นตะกั่วไงมันละลายไวอยู่แล้ว นี่ แจ๋วเลย ถือว่าโอเคนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะจิ้มฟักให้ดู นี่ ตัวทำควันอันนี้ควันมันจะเยอะเลยครับ โอ้ นี่ ฟักแม่ โอเคอยู่นะ เหนียวทีนี้มาลองไอ้ตัวนี้ดีกว่า ผมไม่เอาสุดแล้วนะผมเอาลงแล้วนะจริงๆการที่เราเปิดไว้แรงมากๆมันก็จะมีข้อเสียอยู่นะ มันจะทำให้ปลายเราเสื่อมไวอะเอาน้อยๆพอ แต่ปกติอยู่ที่เท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวผมก็ไปหาคู่มือแล้วกันว่า ส่วนใหญ่เขาใช้โซลเดอร์ไว้ที่ความร้อนที่เท่าไหร่แต่เราไม่ใช้ก็ปิดไว้ก่อน ทีนี้เรามาดูฝั่งนี้ดีกว่า นี่ ที่ผมจะมาใช้เนี่ยแหละไอตัว Hot Air เนี่ย มันก็จะมีเสียงนี้นะเสียงลมเดี๋ยวลองเป่าดูนะ off ทำไมมัน off อะ ตอนนี้มันขึ้น off อยู่ครับเดี๋ยวเราลอง กด up มัน มีอะไรวะเนี่ย Angle Sensor Voltage 220ไม่รู้ครับ แต่ตอนนี้ทำไมมัน off ไปละเดี๋ยวเปิดใหม่ ปุ๊บ Power off ทำไมวะ เดี๋ยวเช็คก่อนว่ามันทำไม power off ตอนเนี้ยมันไม่หมุนครับ มัน off อยู่ งงไหมผมก็งงอยู่นะ <laughs> เช็คแป๊บหนึ่ง โอเคครับ มารีวิวกันต่อครับ ตอนแรกผมก็งงว่าทำไมมันไม่ติดวะ นี่ ตอนนี้ผมวางไว้นะ มันขึ้น sleep แล้ว sleep ก็คือมันดับอยู่ เนี่ย คือมันไม่ทำงานนะ ตอนเนี้ย มันจะ sleep อยู่ครับ แต่เดี๋ยวสักพักพอมันเย็นแล้วเดี๋ยวมันจะดับของมันเอง ตอนแรกผมงงว่า เอ๊ะทำไมมันไม่ทำงาน ที่จริงมันเป็นระบบ safety ครับมันครับ เช่นถ้าเราวางอย่างเงี้ย เครื่องมันจะ sleep อย่างเงี้ย เนี่ย sleep ก็คือมันตัดการทำงาน หรือว่าจริง ๆ มันจะหยุดทำงานนั่นแหละ แต่เมื่อเราหยิบมาแล้วเราทำอย่างนี้ เอาหัวคว่ำมันลงอะปุ๊บ เนี่ย เห็นไหมจอมันขึ้นทำงานเลย คือเวลาใช้งานมันจะต้องหันลงอย่างนี้ไง นึกออกไหมถ้าเราหันขึ้นมันจะเป็นระบบ safety ครับมันเห็นไหม พอหันขึ้นครับ มันก็จะไม่ทำงาน ออกแบบมาใช้ได้เลย งงอยู่ต้องนาน ว่าเป็นอะไรต้องไปอ่าน เพราะว่าคู่มือมันไม่แถมมาให้นะ มันไม่แถมคู่มือ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเช็คดู อุณหภูมิก็ปรับได้นะครับ เนี่ย ปรับได้เหมือนปกติเลย นี่ผมปรับไว้ที่ 400 เดี๋ยวดูว่ามันจะลงมา 400มา ส่วนอันนี้ก็เดี๋ยวทดสอบให้ดู อันนี้ผมมาเป่าตะกั่วนะ เอามาเป่าตะกั่วดู นี่ ดูว่ามันร้อนไหม มันร้อนอยู่แล้วล่ะ นี่เป่าตะกั่วครับ เดี๋ยวก็จะได้มาเป่าตัว ไอ้พวก IC ผมนี่ ลองกันก่อน เนี่ย อันนี้เป่าไว้ที่400นะ นี่เห็นว่าตะกั่วเริ่มละลายแล้ว ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เนาะโอ้โหละลายแล้วเห็นไหม <laughs> โอเคทีนี้พอเราวางงี้มันก็จะขึ้นสลีปตัดการทำงาน โอเคระบบ safety ถือว่าใช้ได้เลยครับ นะ ส่วนต่อไปเดี๋ยวค่อยมาซ่อมการ์ดจอดูครับว่าจะซ่อมได้หรือเปล่า ผมก็มีพวกฟักเหลวพวกอะไรเตรียมไว้บ้างแล้ว โอเคแต่ส่วนจะซ่อมยังไงไม่รู้จะซ่อมได้หรือเปล่านะค่อยดูกันแล้วกันครับผม ส่วนใครสนใจจะสั่งผมว่าโอเคนะประมาณ600-700อ่ะกับตัวเนี้ยเพราะว่ามันได้หัวแรงเนี่ยคุณซื้อหัวแรงแยกก็ หัวแรงก็100กว่าบาทแล้วเท่ากับเราซื้อนี่อีกประมาณ400อ่ะ เป็นมืออาชีพได้เลยครับผม ไปแล้วครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับสวัสดีครับไปละ